ความสุขในวัยเด็กวัดได้จากเสียง รอยยิ้ม และแววตา ก่อนที่พลังความมืดแห่งเหตุผลจะเข้าครอบงำ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวโยธิกา วงษ์ชมภู เลขที่ สี่ วันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง The Boy in the Striped Pyjamas หรือเด็กชายในชุดนอนลายทาง ภาพยนตร์ปี สองพันแปด เนื้อเรื่องจะอิงประวัติศาสตร์ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ในประเทศเยอรมนี ภายใต้การปกครองของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ กับค่ายกักกันใช้แรงงานและสังหารมนุษย์ที่ใหญ่ที่สุดของนาซี บรูโน่ เด็กชายอายุเก้าขวบต้องย้ายจากบ้านในกรุงเบอร์ลินไปอยู่บ้านใหม่ที่ห่างไกลจากตัวเมือง ใครต่อใครก็เรียกสถานที่นั้นว่าเอาชวิทซ์ บ้านหลังเล็กที่มีแต่ความเงียบเหงา รอบบ้านไม่มีแม้แต่ผู้คน เขาจึงคิดถึงเพื่อนสนิทและก็บ้านที่จากมามาก แต่เขาไม่อาจโต้แย้งอะไรได้ ซึ่งครอบครัวของเขามีพ่อที่เป็นนายทหารใหญ่ของกองทัพ แม่ และพี่สาวชื่อเกรเทล เขามาถึงที่บ้านไม่นานนักเขาก็ได้ค้นพบ หน้าต่างห้องนอนในบ้านหลังใหม่ เมื่อมองพ้นสวนดอกไม้ในบริเวณบ้านไปถึงรั้วหนามสูงใหญ่ ที่ทอดยาวไปไกลเกินกว่าจะมองเห็นที่สิ้นสุด เขาเห็นเพื่อนบ้านนับร้อยคน ทั้งเด็ก คนหนุ่ม และคนแก่ ต่างยืนรวมกันเป็นกลุ่มๆ กลุ่มคนทั้งหมดล้วนเป็นผู้ชายที่โกนผมจนหมดและสวมเสื้อผ้าเหมือนกัน คือชุดนอนและหมวกลายทางสีเทา เขาคิดว่าสถานที่แห่งนั้นคือฟาร์ม เขาจึงเล่าให้แม่และพ่อของเขาฟัง เมื่อพ่อของเขาได้ยินคำบอกเล่าของบรูโน่ ในวันต่อมา หน้าต่างนั้นก็ถูกปิดลง ในวันหนึ่งในขณะที่บรูโน่นอนใต้ต้นไม้เขาคิดอยากเล่นชิงช้า เขาจึงให้ชายแก่สวมชุดลายพรางพาเขาไปที่หลังบ้าน ทำให้เขาเห็นหน้าต่างประตูด้านหลัง เมื่อบรูโน่เล่นชิงช้าไปเรื่อยๆ เขาได้สังเกตเห็นควันที่ส่งกลิ่นเหม็นลอยอยู่บนท้องฟ้า ทำให้เขาพลัดตกจากชิงช้า ชายแก่จึงเข้ามาช่วย จากการได้พูดคุยกับชายแก่ ชายแก่บอกว่าเขาเคยเป็นหมอ ในทุกวันของบรูโน่และเกรเทลจะได้เรียนรู้กับครูคนหนึ่ง ที่มักจะสอนประวัติศาสตร์ที่ปลูกฝังว่าชาวยิวเป็นคนร้ายกาจ ในวันหนึ่งเขาได้แอบปีนหน้าต่างหลังบ้านที่ถูกปิด เขาเดินสำรวจจนถึงสถานที่ที่เขาคิดว่าเป็นฟาร์ม มีลวดหนามไฟฟ้าสูงกั้น เขาได้เจอกับชมูเอล เด็กชายในชุดนอนลายทาง ซึ่งมีหมายเลขติดตัว บรูโน่บอกว่าเขาอิจฉาชมูเอลที่มีเพื่อนเล่นมากมาย รวมทั้งหมายเลขที่อยู่บนเสื้อก็คือหมายเลขที่เอาไว้เล่นเกม ชมูเอลพยายามบอกว่าไม่ใช่ และพวกเขาได้พูดถึงปล่องไฟที่มีควันลอยออกมาทุกวัน และส่งกลิ่นเหม็นมาก ชมูเอลบอกว่าเขาไม่รู้ว่ามีไว้ทำไมอาจจะเอาไว้ใช้เผาเสื้อผ้า ครั้งหนึ่งบรูโน่เคยชวนชมูเอลให้ไปกินข้าวที่บ้านเขา แต่ชมูเอลบอกว่าเขาเป็นยิวเลยไม่สามารถออกจากรั้วกั้นนี้ได้ จากนั้นกิจวัตรประจำวันของบรูโน่ก็คือไปนั่งทานขนมและอาหารกับชมูเอล ทำให้มิตรภาพของทั้งคู่งอกเงยผ่านรั้วหนาม ในวันหนึ่งขณะที่แม่ของบรูโน่อยู่ข้างนอกกับลูกน้องเขา เขาได้มองเห็นควันไฟ ลูกน้องของพ่อจึงพูดว่า พวกนี้ตอนเผายิ่งเหม็น ทำให้เธอตกใจและเข้าใจสถานการณ์ในทันที เธอจึงทะเลาะกับสามีอย่างหนัก แต่เมื่อคุณปู่มาเยี่ยมเขาจึงต้องทำตัวปกติ ในขณะที่ทานอาหาร ลูกน้องได้เผลอพูดว่าพ่อของเขาได้ย้ายออกจากประเทศนี้ ด้วยความไม่เห็นด้วยกับรัฐบาล เมื่อเขารู้ตัวว่าเขาพูดอะไรออกไป ทำให้เขารู้สึกกลัวและโกรธ จึงไปลงกับชายแก่ชุดนอนลายพราง แล้วซ้อมเขา จากนั้นบรูโน่ก็ไม่เห็นชายแก่อีกเลย หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นแม่ของบรูโน่ก็สติแตกและทะเลาะกับสามีทุกวัน ในวันหนึ่งชมูเอลได้มาทำงานที่บ้านบรูโน่ บรูโน่จึงให้ชมูเอลกินขนม เมื่อลูกน้องของพ่อมาเห็น คิดว่าชมูเอลเป็นขโมย จึงถามบรูโน่ แต่บรูโน่กลับกลัวแล้วไม่พูดความจริงออกไป ชมูเอลจึงไม่ได้มาพบบรูโน่หลายวัน จนวันหนึ่ง ชมูเอลได้มานั่งที่เดิมพร้อมกับตาข้างหนึ่งที่บวม จากนั้นเด็กชายทั้งสองจึงปรับความเข้าใจกัน พวกเขาจึงตัดสินใจว่าให้แม่ของบรูโน่ บรูโน่และเกรเทลย้ายไปเบอร์ลิน บรูโน่จึงบอกเรื่องนี้กับชมูเอลล่วงหน้าหนึ่งวันก่อนที่เขาจะย้ายออก ขณะเดียวกันเขาก็พบว่าชมูเอลกำลังเศร้า เสียใจเรื่องการหายตัวไปของพ่อ ระหว่างที่ทั้งสองพูดคุยปรึกษากัน ก็เริ่มมองเห็นความเป็นไปได้ที่บรูโน่จะข้ามไปสำรวจอีกฝั่งรั้ว โดยชมูเอลหยิบชุดนอนลายทางที่เก็บอยู่ในกระท่อมมาให้เขาเปลี่ยน ทำให้การได้ผจญภัยร่วมกันเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อตามหาพ่อของชมูเอลกลายเป็นสัญญาที่ทำได้จริงในวันถัดมา บรูโน่ที่เปลี่ยนเสื้อผ้ามุดตัวลอดผ่านรั้วเข้าไปกับชมูเอล ตัดสลับกับภาพพ่อแม่ของบรูโน่ที่ตามหาบรูโน่ทั่วบ้าน ไม่นานนักเสียงนกหวีดจากทหารดังขึ้น ให้พวกเขาเดินต่อแถวกันไป ถอดเสื้อ เด็กชายทั้งสองคิดว่าพวกเขาคงจะได้อาบน้ำ จากนั้นพวกเขาต่อแถวเข้าไปในห้องขนาดยาวที่แม้แต่อากาศก็จะดูลอดผ่านเข้ามาไม่ได้ ก่อนที่ทุกอย่างจะมืดสนิทไป ภายนอกห้องเกิดเสียงร้อง เสียงทุบประตู และจากนั้นเสียงนั้นก็ได้เงียบหายไป และเรื่องราวของทั้งคู่ก็จบลงตรงนี้